สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่กดติดตามที่เป็น เพื่อนช่องอาจารย์เช้า Channel กันแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ กดติดตามช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไป ซึ่งตอนนี้สมาชิกก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับช่วยกันแบ่งปันไปครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับวันนี้อาจารย์เช้า Channel เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎก ยัง มา พบกับท่านและก็ยังจะต้องเล่าเรื่องต่อไปนะครับ วันนี้เราดูที่พระไตรปิฎกเล่มที่18นะครับซึ่ง มีตอนหนึ่ง ได้พูดถึงเรื่องของคนที่ไปฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับ ซึ่ง พระพุทธเจ้าได้แบ่งบุคคล ที่ มีโอกาสได้ไปฟังแล้วก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรมนั้นเนี่ยเอาไว้3ประเภทด้วยกันนะครับ โดย เริ่มต้นจากคำถามที่ว่า คนที่ไปฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ตามวัดเป็นประจำนั้น จริงแล้วมีกี่ประเภท และก็มีอะไรบ้าง ซึ่ง เราก็จะได้เอามาเป็นมาตรฐานวัดตัวเรานะครับ ว่าใน3ประเภทของคนฟังธรรมนี้เราอยู่ในประเภทอะไร ไปฟังกันเลยครับ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้มีปัญญาคว่ำเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้มันไปวัดเพื่อฟังธรรม ในสำนักของภิกษุเสมอเสมอ ภิกษุเองก็ย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางและงดงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์อันเป็นคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งอรรถและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิงแก่เขา แต่เขานั่งบนอาสนะฟังธรรมทั้งในเบื้องต้นในท่ามกลางและในที่สุดกลับฟังอะไรไม่รู้เรื่องและจำอะไรไม่ได้เลยเปรียบเหมือนหม้อที่คว่ำถึงจะเอาน้ำมาลดลงไปที่หม้อก็ไม่สามารถที่จะกักขังน้ำเอาไว้ได้เลยบุคคลประเภทนี้เรียกว่าผู้มีปัญญาคว่ำ ส่วนบุคคลที่มีปัญญาเหมือนกับตัก เป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ มันไปวัดเพื่อฟังธรรมในสำนักของพระภิกษุเสมอเสมอ พระภิกษุก็ย่อมแสดงธรรมแก่เขา เขานั่งบนอาสนะนั้น จำเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดของการแสดงธรรมนั้นได้ แต่ครั้นลุกจากอาสนะแล้ว ก็จำเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดของคาถาที่พระภิกษุแสดงนั้นไม่ได้ เปรียบเหมือนบนตักของบุรุษคนนั้น มีของเคี้ยวนานาชนิด คืองาข้าวสุกขนมต้มพุทราเกลือนกลาด อยู่บนเข่าของเขาแต่พอเขาลุกจากอาสนะนั้นก็พึงทำสิ่งเหล่านั้นให้เรี่ยราดเพราะเผลอสติ บุคคลเช่นนี้เรียกว่าบุคคลผู้มีปัญญาเหมือนกับตัก ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลที่มีปัญญากว้างขวางเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้มันไปวัดเพื่อฟังธรรม ในสำนักของภิกษุเสมอเสมอ บุคคล เหล่านั้นก็ได้รับฟังภิกษุแสดงธรรมแก่เขา เขานั่งบนอาสนะนั้นจำเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดของคาถานั้นได้ แม้ลุกจากอาสนะนั้นแล้วก็จำเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดของพระธรรมเทศนานั้นได้ เปรียบเหมือนหม้อหงายเอาน้ำเทใส่ลงไปในหม้อนั้นก็ย่อมขังอยู่ไม่ไหลไปไหน บุคคลเช่นนี้เรียกว่าบุคคลผู้มีปัญญาอันกว้างขวาง
ครับ จากพระดำรัสของพระพุทธเจ้าที่บอกบุคคลสามประเภทที่ไปนั่งฟังธรรมนี่นะครับ แหมจังมองเห็นภาพค่อนข้างชัดเจนนะฮะ มาในจนถึงปัจจุบันนะบุคคลที่บอกว่ามีปัญญาเหมือนหม้อคว่ำเนี่ยนะครับชัดมากครับไปฟังธรรมแต่อาจจะไปนั่งคิดถึงปัญหาชีวิตประจำวันของตนเองครอบครัวบ้างอะไรบ้างหรือไม่ก็นั่งคุยกันจอกแจกจอแจแข่งกับพระนะครับนี่ก็คือบุคคลประเภทที่หนึ่งละหรือหนักไปกว่านั้นในปัจจุบันนี้นะครับไปนั่งฟังธรรมนั่งอยู่ในศาลากับเขาแต่ว่ามือก็เขี่ยโทรศัพท์ดู YouTube ดู Facebook กดส่งไลน์อยู่ตลอดเวลาพระท่านก็แสดงไปแสดงไปจนกระทั่งจบพระธรรมเทศนาก็ถือว่าจบกันบุคคลประเภทแรกนี้ฟังอะไรไม่ได้ จำอะไรก็ไม่ได้มายังไงก็กลับบ้านไปอย่างนั้นนะครับนี่อธิบายชัดๆนะในปัจจุบันนะ ส่วนบุคคลประเภทที่สองครับ มาด้วยศรัทธาครับมาด้วยความโลภอะโลภอยากได้ทำโลภอยากฟังธรรมครับเวลาฟังธรรมนี่โอ้โห นั่งจำนั่ง มีทุกอย่างเต็มไปหมดนะครับก็คือว่าทุกถ้อยคำทุกเรื่องทุกราวนะครับเรียกว่าจำเอาไว้หมดเลยนะครับหรือว่าเอาฟังตลอดนะฮะฟังตลอดพระเทศกี่นาทีฟังหมดนะครับ แต่พอพระเอวังก็มีด้วยประการฉนี้เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าลุกขึ้นพลึบเนี่ย มันหายไปหมดเลยนะครับ จิตก็กลับไปอยู่กับบ้านอยู่กับปัญหาชีวิตของตนเองอยู่ตลอดเวลานี้บุคคลประเภทที่สองที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเหมือนกับตักของตัวเองซึ่งของที่ได้มาแทนที่จะใส่กระเป๋ารูดซิปไม่ครับ เอาไปวางบนตักด้วยความโลภนะฮะพอลุกขึ้นปั๊บเนี่ยของมันก็ตกจากตักกระจัดกระจาย เก็บคืนแทบไม่ได้นะไม่ได้เลยด้วยนะครับอันนี้เป็นบุคคลประเภทที่สองครับบุคคลที่เหมือนตักนะครับ บุคคลประเภทที่สามก็คือบุคคลที่มีปัญญากว้างขวางมากมายนะครับพระพุทธองค์ท่านเปรียบว่า พระเทศเท่าไหร่บุคคลนี้ได้เท่านั้นแถมยังเอาไปประพฤติปฏิบัติตามจนชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะครับ เอาละครับทุกท่านจะเป็นบุคคลประเภทที่1ที่2หรือที่3ก็ลองวัดตัวเองดูนะครับเพราะว่าแน่นอนนะนักปราชญ์ ย่อมสรรเสริญบุคคลประเภทที่3ซึ่งจะเป็นผู้ที่ได้ทั้งอรรถได้ทั้งธรรมได้ทั้งพยัญชนะได้ทั้งความเจริญรุ่งเรืองครับก็ขอให้ทุกท่านได้ทุกอย่างสมดังปรารถนานะครับ ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้นะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ